มา <coughs> หลังจากที่เว็บมันล่มไปนะฮะเลยไม่มีอารมณ์จะเช็ค เราชนะนะว่าได้รับสิทธิ์กันหรือยัง ก็ มาเริ่มเช็คกันหน่อยดูดีกว่านะครับสำหรับ ของแม่นะ ให้เข้าไปที่ www เราชนะนะครับ .com นะครับหรือลิงก์นะฮะ ใต้คลิปเลยนะ ลอง มาดูกันหน่อยนะว่า จะได้สิทธิ์จริงหรือไม่เพราะผมเพิ่ง เข้าแอปเป๋าตังนะยืนยันตัวตนได้สำเร็จครับ นะฮะแต่ตังมันยังไม่เข้าคือเหลือศูนย์นะเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูด้วยแต่ว่าเสียดายที่ผมยืนยันตัวตนของแม่เนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะเลยได้แค่เล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำคลิปให้ไปดูตัวอย่างของ แอปเป๋าตังครับสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นว่ามันใช้ยังไงหรือว่ายังงงๆหรือลืมนะ ซึ่งสตางค์ยอดอ่ะมันออกมา0 บาทอยู่ครับ ให้เข้าไปที่ ส่วนการเช็คสิทธิ์นะเพื่อความชัวร์ว่าได้จริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้ต่อไปว่าเราจะไปอุทธรณ์หรือจะไปขอหรือไปลงทะเบียนเพิ่มดีไปที่ตรวจสอบครับตรวจสอบสิทธิ์นะครับ มันก็จะให้ เราใส่รหัส บัตรประชาชนชื่อนามสกุลใช่ไหม วันเดือนปีเกิดให้ครบเนาะ เสร็จแล้วก็ตรวจสอบง่ายดี ง่ายดีเหมือนกัน มีแค่นี้ใส่แค่นี้ งั้นก็ ขออนุญาตใส่ลงไปก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อย พร้อมกดหรือยัง ตรงไหนเนี่ยสถานะ ตรวจสอบครับ ไม่ถูกต้อง ลองใหม่ฮะ ผิดตรงไหนเนี่ย8 มกรา วันเดือนปีเกิด โอเคเรียบร้อยละแก้เรียบร้อย จากใช้บัตรประชาชน เรียบร้อยตรวจสอบดูเลยครับ ดำเนินการไม่สำเร็จไม่พบเลขบัตรประชาชนนี้ตรวจสอบสถานะอะไรเนี่ย มาอีกครั้งหากท่านเป็นผู้ลงทะเบียนใหม่อาจอยู่ระหว่างนำข้อมูลเข้ากระบวนการตรวจสอบโปรดตรวจสอบสถานะของท่านอีกครั้ง ดำเนินการไม่สำเร็จ ไม่พบเลขบัตรประชาชนนี้ในการตรวจสอบสถานะ กรุณาตรวจสอบเลขบัตรประชาชนใหม่อีกครั้งเมื่อไหร่อ่ะ นะ ก็เป็นผลดังนี้ฮะเดี๋ยวแก้ยังไงหรือทำยังไงต่อ ก็ หรือพิจารณากันอยู่เหรอฮะยังงงๆเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวความคืบหน้ายังไงจะบอกอีกที ขอบคุณครับ